ติดตามกันต่อครับ NBT North รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันครับสัญจรนอกสถานที่อยู่กันที่บริเวณศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดเชียงใหม่ครับด้านหลังของผมนะครับคุณผู้ชมก็คือรถมินิบัสครับแน่นอนการนำรถมินิบัสมาแสดงบริเวณในงานของเราคงจะต้องเป็นมินิบัสที่ไม่ธรรมดาและแตกต่างจากรถมินิบัสคันอื่นอย่างแน่นอนครับจะแตกต่างยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณนาวินสนอดนตรีครับคุณนาวินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
มินิบัสคันนี้ที่เราเอามาจัดแสดงให้กับประชาชนได้เข้ามาชมกันแตกต่างจากมินิบัสทั่วไปยังไงครับคุณนาวินครับ
ครับก็มินิบัสคันนี้นะครับเป็นมินิบัสมินิบัสขนาด ยี่สิบเจ็ด ที่นั่งนะครับก็ความยาวอยู่ที่
ครับ
เจ็ดจุดหก เมตรนะครับ ที่สำคัญเลยก็คือเป็นแบรนด์ของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผลิตและประกอบในประเทศไทยนะครับแม้กระทั่งตัวแบตเตอรี่เองนะครับเราก็มีโรงงานที่ผลิตในประเทศไทยด้วยเหมือนกัน
อ๋อเหรอครับ อืม ครับ
ซึ่งแบตเตอรี่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของตัวรถ อี วี เลยครับผม
ครับตรงนี้คือคือ
ครับผม
เป็นเป็นรถไฟฟ้าถูกไหมฮะ
เป็นรถไฟฟ้าครับผม
ครับการชาร์จไฟแต่ละครั้ง ใช้เวลานานไหมแล้วชาร์จไฟหนึ่งครั้งสามารถใช้ใช้เดินทางได้ประมาณกี่กิโลครับคุณนาวินครับ
ก็จริงๆข้อดีของเรานะครับจุดเด่นของตัวรถไฟฟ้าของเราเนี่ยเราทำตัว
ครับ
fast charge นะครับ การชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยครับเราสามารถใช้เวลาอยู่แค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับซึ่ง
อืม
ปัจจุบันเราอาจจะเคยได้ยินว่ารถไฟฟ้าจริงๆต้องใช้เวลาชาร์จถึงสามชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงแล้วแต่แต่ว่าของเราทำได้เร็วที่สุดตอนนี้ที่หนึ่งชั่วโมง
ครับ
นะครับสำหรับ standard charge นะครับซึ่งจริงๆเรามีโมเดลที่มันสามารถทำได้เป็น fast charge ด้วยที่ที่ที่ใช้ระยะเวลาสั้นกว่านี้นะครับ
อ๋อ ครับ
ส่วนการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยเราวิ่งได้อยู่ที่สำหรับรถคันนี้นะครับจริงๆแล้วแต่รุ่นนะครับรุ่นนี้เราวิ่งได้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยกิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งครับผม
ครับ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยกิโลเมตร
ครับผม
ก็ถ้าจากเชียงใหม่ เชียงใหม่โอ้ไปก็คือ
น่าจะไปได้ถึง
ไปได้ถึง
กำแพงเพชรอะไรทำนอง
ครับผมไฟบ้านทั่วไปชาร์จได้ไหมฮะหรือว่าจะต้องมีหม้อแปลงขนาดไหนครับคุณนาวินครับ
โอเคสำหรับไฟบ้านทั่วไปเนี่ยในหลักการชาร์จได้นะครับแต่ว่าโดยธรรมชาติของรถที่เป็นรถเชิงอุตสาหกรรมขนาดนี้เนี่ย
ครับ ครับ
เรามองว่าถ้าเป็นไฟบ้านหรือไฟ เอ ซี ที่เรารู้กันนะครับจะใช้เวลาในการชาร์จนานมากนะครับเพราะว่ากำลังไฟหนึ่งกำลังไฟน้อยนะครับแล้วก็ต้องมีตัว
อืม
converter ในการเปลี่ยนไฟจากตัว เอ ซี เป็น ดี ซี ด้วยเพราะฉะนั้นมันจะใช้เวลาค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นเราไม่นิยมครับเราจะใช้เป็นตัวไฟ
ครับ
ดี ซี เท่านั้น
อ๋อ ก็คือชาร์จตรงนี้เลย
ชาร์จตรงนี้เลยครับเราเปิด
แล้ววันนี้เราก็จะมีแบบที่ชาร์จไว้แบบนี้เลยเปิดเปิดได้เลยไหมครับ
เครื่องชาร์จครับผมเปิดได้ครับผมเปิดได้เลยครับ แท่นชาร์จนะครับ
อ๋อเปิดแท่นชาร์จแบบนี้
อันนี้ก็จะเป็น แท่นชาร์จที่เป็น standard นะครับใช้กันทั่วโลกนะครับผมเป็น
ครับครับ
ซี ซี เอส Type ทู ครับผม
อ่าสมมติก็คือตรงนี้ไฟเราโอเคอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็เหมือนกับเติมน้ำมันทั่วไป
ง่ายๆเลยครับผมดึงเข้าไปเสียบครับผม
อ๋อ เสียบเลยนะครับ
เสียบได้เลยครับผม อ่า
แล้วเราจะดูยังไงต่อครับทีนี้
เรียบร้อยครับ อันนี้ก็คือไฟไฟถ้าเสียบถ้าเครื่องปกติอันนี้เป็นเป็นเป็นเครื่อง
เรา
mock นะครับก็ถ้าเป็นเครื่องปกติก็คือเสียบแค่นี้ครับแล้วก็จะมีที่มอนิเตอร์ตรงนี้เขาก็จะขึ้นตัวเลขขึ้นมา
ครับ อ๋อ
นะครับผมก็จะขึ้นเป็นค่าไฟต่างๆ
ครับครับครับคุณนาวินการชาร์จสมมุติว่าเอกชาร์จเต็มแล้วแล้วขับไปแค่ลำปางแล้วแบตมันลงประมาณสักขีดหรือสองขีดอย่างเงี้ย
ครับผม
เอกชาร์จได้เลยไหมหรือว่าจะ
ชาร์จได้ทันทีครับ
อ๋อเหรอครับ
ไม่ต้องรอครับชาร์จได้เลยครับ
ครับครับ ก็ก็คือ สมมุติว่าแบตมันยังเหลือประมาณสักหกสิบเปอร์เซ็นต์แต่เราคิดว่าเดี๋ยวจากนี้ไปเราจะเดินทางไกลเลยก็สามารถชาร์จได้ทันที
ชาร์จได้ทันทีครับ
ทีนี้การบำรุงรักษาครับคุณนาวินครับจะแตกต่างจากรถยนต์ที่ใช้น้ำมันทั่วไปยังไงไหมครับ
ใช่ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าแตกต่างกันมากนะครับเพราะว่ารถไฟฟ้าคันนี้นะครับหนึ่งเลยเครื่องยนต์ไม่มีอีกแล้วนะครับเราไม่ต้องพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์อีกแล้วเราใช้มอเตอร์แทนนะครับเครื่องที่สองเนี่ยก็คือตัวเกียร์นะครับรถมินิบัสคันนี้เราไม่มีเกียร์นะเพราะฉะนั้นไม่มีเครื่องยนต์ไม่มีเกียร์ความยุ่งยากในการบำรุงรักษาเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆหมื่นโลการเปลี่ยนถ่ายแหวนแหวนรองน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์อะไรอย่างตัดไปหมดเลยฮะ
ครับ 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 อ๋อ
นะครับวิธีการดูแลรักษาจะง่ายมากนะครับ
เดี๋ยวนะครับไม่มีเกียร์ไม่มีคลัตช์แล้วแล้วมันยังไงครับความแรงความอะไรของของตัวรถอะครับคุณนาวิน
ต้องบอกว่าเราใช้มอเตอร์ในการขับเคลื่อนนะครับเพราะฉะนั้นมอเตอร์เนี่ยจะเป็นตัวที่ให้กำลังโดยตรงกับเพลาขับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว
ครับ
torque ของมอเตอร์เนี่ยโดยธรรมชาติของเขาเนี่ยกำลังสูงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องความแรงความเร็วในการขับเคลื่อน รถ อี วี จะทำได้ดีกว่ารถเครื่องยนต์ทั่วไปครับผม
อ๋อ
ครับ
ความเร็วเราเราสามารถทำได้สูงสุดประมาณไหนครับคุณนาวินครับ
โดยทั่วไปรถ อี วี นะครับ ทำได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ ปัจจุบันเนี่ยด้วยกฎหมายนะครับในในในรถขนาดใหญ่เนี่ยเราก็
ครับ
ถูกจำกัดไว้ที่ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
อ๋อก็ก็ความเร็วเหมือนกับรถทั่วไป
ทั่วไปใช่
คุณนาวินสมมุติมันมันขึ้นเขาอย่างทางไปลำปางมันก็ต้องมีแบบช่วงดอยขุนตาลอะไรอย่างเงี้ยมันขับมันแรงส่งมันได้เหรอคุณนาวินครับ
ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าจริงๆแล้วรถคันนี้ต้องบอกว่าเราไปทดสอบวิ่งกับที่เขาสามมุกเรียบร้อยแล้วซึ่งเป็นที่ค่อนข้างมีความชันพอสมควรครับผมแล้วเราทดสอบแบบ
โอ้ เหรอครับ อ๋อ
full load ด้วย นะครับ
ขณะเดียวกันถ้าทางลงลาดชันเราก็ใช้เกียร์ต่ำ
เราก็ใช้เกียร์ต่ำอ๋อเดี๋ยวนะครับ
แล้วแล้วส่วนส่วนตรงเนี้ยส่วนอันเนี้ยเราเราจะทำยังไงถ้ามันแบบทางลงเขาอย่างเงี้ยคุณนาวิน
อ่ะ จริงๆต้องบอกว่ารถ อี วี เนี่ยเขาจะมีข้อดีของเขาเขาจะเรียกว่าเป็น retarder
ครับ
นะครับก็คือเป็นตัวช่วยเบรกนะครับโดยโดยที่ใช้มอเตอร์นะครับในตัวช่วยเบรกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเบรกมันจะทำได้ดีนะครับในกรณีถ้าลงเขาเนี่ยมอเตอร์ก็จะช่วยเบรกอีกแรงหนึ่ง
อืม อ๋อ
มันก็จะไม่ไม่ไปทิ้งน้ำหนักให้การทำงานของตัวเบรกทำงานหนักมากเกินไป
อ๋อ ครับ
เรื่องความปลอดภัยถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
แล้วพอมันเป็นมอเตอร์กับเป็นรถไฟฟ้า ตอนนี้คือสตาร์ทอยู่นะคุณผู้ชมครับ แต่เราไม่ได้ยินเสียงรถเลย
ครับผมใช่ครับ
คือไม่ได้ยินเลย
นี่คืออีกข้อหนึ่งข้อที่เอ่อหนึ่งครับเสียงรถไม่มีสองก็คือควันไม่มีกลิ่นไม่มีไอเสียใดๆอีกต่อไปแล้วครับผม
ครับ
ครับผม
เนี่ยเราเราเราสตาร์ทอยู่นะครับ ซึ่งเราไม่ได้ยินเสียงเลย
ในปัจจุบันเนี่ยเอ่อพอดีเราเพิ่งทำตลาดเมื่อปลายปีนะครับปัจจุบันเราก็มีให้เอ่อทางลูกค้านำเสนอแล้วก็มีเอ่อรถทดลองใช้รถนะครับซึ่งปัจจุบันเรามี
ครับ
place order มาจากลูกค้าแล้วนะครับกว่าร้อยคันนะครับซึ่งก็รอส่งมอบประมาณสักประมาณสัก
อืม
คิว สาม ของปีนี้นะครับ
ครับ
เราก็จะได้เห็นรถไซส์นี้วิ่งที่เอ่อสาธารณะแต่ถ้าไม่ใช่รถไซส์นี้นะครับเป็นรถ อี วี ของบริษัทเองที่ผลิตจากโรงงานของบริษัทเนี่ยเรามีส่งมอบรถที่เป็นรถวิ่งร่วมขสมกไปเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งร้อยยี่สิบคันนะครับในกรุงเทพนะครับ
ครับ อ๋อ ตอนนี้คือเริ่มใช้เริ่มเริ่มขับกรุงเทพแล้วสำหรับตรงนี้
เริ่มวิ่งแล้ว ใช่ครับ
แต่ต่างจังหวัดยังยังไม่ยังไม่เห็น
ยังไม่ยังยังไม่มีครับผมใช่ครั้บ
โอ ครับผมซึ่งจากนี้ต่อไปก็จะได้รับความนิยมอย่างแน่นอน
ครับผม
เพราะว่าประหยัดพลังงานเอาไปประหยัดเรื่องของน้ำมันก็จะใช้ไฟฟ้าแทน
ใช่ครับผมใช่ครับผม
ครับ ครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรถมินิบัสนะครับเป็นรถที่พลังงานสะอาดทีเดียวคุณผู้ชมครับ และอย่างที่บอกนะครับว่าประหยัดไฟแล้วเรื่องของความเร็วความแรงก็ไม่แตกต่างจากมินิบัสทั่วไปเช่นเดียวกันครับ ว่าใครสนใจนะครับก็สามารถมาแวะชมหรือว่าเข้าไปดูข้างในได้เลยนะครับว่าความแตกต่างของมินิบัสตัวนี้น่าสนใจขนาดไหนครับแต่ยังมีอีกหลากหลายบูธคุณผู้ชมเพราะว่างานเรากว้างจริงๆแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปบูธต่อไปกันต่อนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ